เนาะค่ะ
ครับสำหรับการจัดงาน GI Fresh 2 You อัตลักษณ์ปลอดภัยมั่นใจสินค้าเกษตรในวันนี้นะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดงานนี้ขึ้นก็เพื่อที่จะ เปิดตลาดนะครับสินค้าอัตลักษณ์สินค้าปลอดภัยของกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร นะครับและก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับที่ เราไปส่งเสริมนะครับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรเนี่ย ร่วมกันในการที่จะบูรณาการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าปลอดภัยแล้วก็สินค้าอัตลักษณ์นะฮะเพื่อให้เขามีแหล่งที่จะ จำหน่ายสินค้านะครับก็เราก็ได้จัดงานนี้ขึ้น แล้วนอกจากนี้แล้วนะครับนอกจากการมาขายในงานนี้แล้วเนี่ยก็มีการอบรมในเรื่องของการจัด ขายออนไลน์ให้กับ สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ สามารถที่จะเปิดตลาดสินค้า เกษตรปลอดภัยแล้วก็สินค้าเกษตรอัตลักษณ์นะครับหลังจากที่เราจัดงานนี้นะครับ
ตัวอย่างยกตัวอย่างสินค้า
ครับ
ตัวอย่างสินค้าในงานนี้ค่ะ
สำหรับ สินค้านะครับที่มีจำหน่ายในงานเนี่ยนะครับก็จะมีสินค้าเกษตรนะฮะเช่นพวกพืชผักนะครับพืชผักนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าจากภาคเหนือนะฮะแล้วก็มีจากจังหวัด นครราชสีมาเป็นผักปลอดภัยนะครับ เนื้อโคขุนนะครับ เนื้อสุกรนะฮะที่แปรรูปแล้วนะครับเนื้อปลาสินค้าประมงต่างๆนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสินค้าแปรรูปนะครับสำหรับ สินค้าที่เป็น ผลไม้นะครับก็จะมีมาจากหลากหลายพื้นที่นะครับเช่น ลองกองนะครับ มังคุดร้อยปีนะครับ รวมถึง ทุเรียนนะครับทุเรียนจากปราจีนบุรีทุเรียนจากศรีสะเกษนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสินค้าปลอดภัยแล้วก็สินค้า GI ที่มาจากแต่ละจังหวัดนะครับพวกผ้าก็มีนะครับ ผ้าที่ผลิตจาก ท้องที่นะครับท้องถิ่นแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ว่ามาจากสุรินทร์นะครับมาจากแพร่นะรวมถึงทางมุกดาหารก็มีนะครับก็นำมาจำหน่ายในงานนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดตลาดให้กับสินค้าเกษตรปลอดภัยเหล่านี้ครับ
เห็นดูบรรยากาศตั้งแต่เปิดเมื่อเช้าเนี่ยบางบูธก็ขายหมดไปแล้วเห็นมีความน่าสนใจมากเลยแล้วที่เราจัดเสริมยังไงครับ
ครับ ครับก็สินค้าเนี่ยนะครับเราได้ บอกกับผู้ประกอบการว่าให้แต่ละสหกรณ์เนี่ยนะครับให้นำมาเสริมทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยเราก็เตรียมไว้นะครับมีรถนำมาส่งยกตัวอย่างเช่นเงาะซึ่งเป็น เงาะอัตลักษณ์หรือ GI ของจังหวัดน่านนะครับเงาะอำเภอทุ่งช้างซึ่ง กรอบนะครับ ลูกอาจจะไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่ากรอบร่อนนะฮะแห้ง ซึ่งจะไม่เหมือนจากที่อื่นนะอันนี้เราก็ให้มีมาเสริมทุกวัน ทุเรียนจากศรีสะเกษก็ให้มีมาเสริมทุกวันนะครับดังนั้น มั่นใจได้ครับว่าในงานเราจะมีสินค้ามาจำหน่ายตลอดทั้งงานในระยะเวลา
อ๋อ
5 วันนี้ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนาก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่
ค่ะ
3 กรกฎาคมครับ
ค่ะ ให้ท่านเชิญชวนคนมาเที่ยวงานค่ะ
ครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่สนใจสินค้าเกษตรปลอดภัยแล้วก็สินค้า GI จาก ท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยเนี่ยครับเรามา ช็อปมาชิมนะครับแล้วก็มาใช้ของที่ผลิตจากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับกลุ่มสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆครับ